พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เจ้าพี่ทั้งนอกเจ้าเพิ่นดู เพิ่น
พุ่น เตอะเหลิงเตอะเหลิงเตอะเหลิงเติง เตอะเหลิงเตอะเหลิงเตอะเหลิงเติง เตอะ มาบ่ได้ขาตกล่อง
เจ้าเดี๋ยวบ่มา
เอ้ย
มาดาว
จันเจ้าฮอดพระอาจารย์แล้วเด้อพี่ดาว ใส่ลูกใส่ เออ ปะ เออ บ่ได้ใส่โดนแล้วเด้ พี่ดาวอยู่ริมแฮงโพด เอาปัจจัยใส่น้ำ ปัจจัยในกระตา ลุงไปเอาปัจจัยในกระตามามึง อย่านอน อย่านอน
ลุกขึ้นนอน อีหยังพระอาจารย์ฟัง
ลุกขึ้นใส่บาตรก่อนลูก
มาลงมาเร็ว มาเร็ว
ใส่ปัจจัยก่อนพี่ดาว สาธุ จันเจ้า อุ้ย โอ้ย นี่ซ้ำพี่ดาวเลย นี่ซ้ำพี่ดาวเลยนี่ ยามงอแงปุ๊บกัน
ปัจจัยกันลูก
เออ ปะ ปะ ปะ
เออ เอานั่งลงรับพรบัดนี้ เอานอนก็นอน เอานอนรับพร เอา
ไป เอา อาหยาดน้ำ เอา
ให้ดาวกับเต้าอยู่มีแฮงเด้อ
ครับ เอฟซี นะ มันเกิดเอฟซีครับ ครับ
เกิดเอฟซีเด้อ
ครับ
อายุมั่นขวัญยืน บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย ให้ร่ำรวยร่ำรวย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติอิจฉิตัง
เอา
ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ พี่ดาวกราบลูกกราบ
ครับ ครับ
โอ้ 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 พี่ปื้ม พี่ปื้มระวังไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับบรรยากาศยามเช้าๆ นะคะ
ครับ สวยๆ
นี่ วันนี้เราก็จะพาน้องดาว แล้วก็จันเจ้านะคะ ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ ร่วมกับนะคะ ครอบครัวพี่สุพินนะคะ เนื่องในวันเกิดลูกสาว แล้วก็ย้อนหลังวันเกิดพี่แมวนะคะ และก็ร่วมโมทนาบุญกับคุณพี่เดือนชลดาด้วยนะคะ ร่วมใส่บาตรในครั้งนี้
เอาแปลงมาถูซอยกันเด้อพี่ ไปไป นะ
นานแล้วนะคะ เราไม่ได้
นะเจ้า
พาน้องดาว
จับหางเก็บหาง
กับน้องจันเจ้าใส่บาตรเลย
อันนี้เก็บ หางจับหางไว้
โอ้ยแต่ให้จับหางกับแข้งข้อแรงแงงแรงแงงหลุดเลย
เก็บหางไว้ มึงทำที่ว่าไปเก็บไป ก่อนเป็นเจ้าเก็บไป หางไป เอ้ยเก็บหางจับ ไปเอาไป
นอนลงลูกนอนลง
เอาลงสอง เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
โอ้จันเจ้านอนง่ายกลัวเพราะว่าจันเจ้าตัวน้อย
เอาลง
พี่ดาวนอนยากกลัวเพราะว่าพี่ดาวตัวใหญ่
เอ้ย ไปนั่นละ เอาแป้งมาเอาแป้ง
นี่แป้ง
โอ้ยัง
<laughs>
นี่แหละเอาแป้ง เอา
นอนอ่อนพี่ดาวไม่ได้อ่อนโดนแล้วค่ะ
เอา เอา เอา
ตั้งแต่นะคะโรคระบาดมาไม่ได้ให้จันเจ้าเล่นกับพี่ดาวเลยช่วงนี้ นะคะวันนี้ก็เป็นวันแรกนานแล้วพอสมควรนะคะ เพิ่งจะได้ให้เข้าใกล้ชิดกันนะ วันนี้เราจะทำบุญใส่บาตรร่วมกันจ้า
เอา ไม่เขาฟังอะไร แย่งอะไรเนี่ย เอา ส่วนมันนอนอ่อนคักแค่บ้านนี้ มาจับมันเลยมันก็ เอา
เป็นผู้ดีค่ะ นอนอ่อนพี่ดาวเป็นผู้ดีค่ะ
เอามาใส่ในกระเป๋านั่นแหละคือไปต่อไม่หลายปานนั้น แต่ไปโยนในพี่เดือนนี่ พี่เดือนโยนปลาระเบิดฮะ ตัวแดงมันล่ะ เดี๋ยวมาเลย เอา นั่นโอเคพี่เดือนมาแต่งฮะ
เอา
เกี่ยวไว้คนนี้พี่เดือน เอา
โอ้ยเนาะแต่ละท่วงท่าของเธอ พี่ปื้มมาถูตั้งหลังพี่
ต้องดับมัน เอ๊ะ อะไรเจ้าเอ้ย
ดูนะคะ ความสุขของพี่กับน้องบ้านนี้ อือหือ อือหือ เอาบ่แม่นหลับอีหลีติบตานี่
แดงดิ
โอ้ ข้อหักแล้ววะลูกกู บ่แม่นข้อหักละติ ส่วนพี่ดาวนิ่งเปี้ย ส่วนหนูจอจอ ดิ้นมาก
ยังไม่ของแง่งเลย
เหมือนแมงง่องแง่งเลย
เออ เดือน
โง่บ่ฮู้คำสิอยู่เพลิน มันสิเตะถึกปากพี่ปื้มมันน่ะ
รู้จักปะเนี่ย จำจีนเลย
จันเจ้า แม่มันอยากกินน้ำ เอาน้ำมันแน่ ตะวันก็ร้องหิวน้ำ เอา แต่นอนซื่อๆบ่ได้ติ เป็นหยังต้องยันพี่ดาวนำ ขาน้อยๆนี่ตีกันนะ หือ ตีกันนะ ขาน้อยๆนี่ตีคนกันนะ
เออ คุยเลย เอ้า
มันเป็นนาฬิกาเลย
โอ้ย
เออ เออ พุ่งพี่ดาว เออ
อ้าว ดาว
ใกล้พี่ดาวสิตีเอาแล้วได้นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว บ่โดนดอก ใกล้แล้ว
คนมันงูยากครับ มาสามคน
สร้างสองตัวยาก
บ่ ตัวเดียวนี่แหละยากนี่ ตัวเดียวนี่ มาสามคนเนาะ มึงขาน้อยๆเพิ่นน่ะ เอา ดาว มาลงมา ขึ้นมา ขึ้น ขึ้น เอามา ขึ้น ขึ้นนี่ เฮ้ย ฮะ เอาไม่
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
เจ้าพี่เดินออกจากวนดู เบน
ปุ่นเตอเหลิงเตอเหลิงเตอเหลิงเติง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 เหลิงเตอเหลิงเตอเหลิงเติงเออเหลิงเตอเหลิงเตอเหลิงเติงเออเหลิงเตอเหลิงเตอเหลิงเติงเหลิงเตอเหลิงเติงเหลิงเตอเหลิงเติงเอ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 อเหลิงเติง
เอากล้วยอย่างนี้
ครับปอนจ้า
ครับ
อ้าว
ดาวเจ้าถือกระตาเจ็บอ่ะครับ เจ็บนี่ครับลูกครับนี่
พี่ดาวคนใหญ่พี่ดาวถือแล้วกัน
เอาลูกพ่อ
พระอาจารย์ยังไม่มาเลย
อนุโมทนาบุญครับครอบครัวของพี่สุพินแล้วก็พี่แมวแล้วก็พี่เดือนตราแล้วก็พร้อม FC น้องดาวทุกคนทุกท่านเด้อนะครับก็เวลาน้องดาวกับจันเจ้าใส่บาตรก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับตั้งจิตอธิษฐานเอา นะครับ อ๋อบนได้ไหม
เลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเจอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเฮ้ยเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเออเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเฮ้ยเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเออตึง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 
เฮ้บนบนเฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหง่วงสิฟาดปากเลยมาดิ
พระอาจารย์ท่านมา
ช่วยฮะ
พระอาจารย์พระท่านมาตึงเลิงเตอะเลิงตึงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึงเลิงเตอะเลิงตึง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 
มาดิจ้าสวยเลยจ้าสวย
เสียง
ครับเสียง
โอ้ยแห้งไปแดงเดินดินแดงโดนดินแดงแห้งแดงแห้งดาว
เอา หาพระเปรกันเดี๋ยวเราพา
นิมนต์จ้าพระอาจารย์
เอาใส่บาตรแล้ววันนี้ พาน้องมาด้วย มีน้องด้วย
วันนี้พาจันเจ้ามาใส่บาตรให้ FC นำ บ่ได้ใส่โดนแล้ว ตั้งแต่โรคระบาดมานี่บ่ไปไสมาไสเลย
ดีแล้วละ ป้องกันตัวเอง โรคภัยไข้เจ็บมันอันตรายมาก
อาจารย์นิมนต์อยู่พุ่นเหรอครับ
มาใส่บาตรพี่ดาว จันเจ้า
ขาหลังดาวมันสิท่านได้บ่ ขาหลังลงข้างล่าง
หาดาว เดือน ไป ไป
มาบ่ได้ขาตกล่อง
มา เจ้าเดี๋ยวบ่มา
เอ้ย
มาดาว
จันเจ้าฮอดพระอาจารย์แล้วเด้อพี่ดาว ใส่ลูกใส่ เออ ปะ เออ
มา
บ่ได้ใส่โดนแล้วเด้
มา มา มา
พี่ดาวอยู่ริมแฮงโพด เอาปัจจัยใส่น้ำ ปัจจัยในกระตา ลุงไปเอาปัจจัยในกระตามามึง อย่านอน อย่านอน
ลุกขึ้นนอน อิหยังพระอาจารย์ฟัง
ลุกขึ้นใส่บาตรก่อนลูก
ฟังเทศน์ไปเร็ว
ลุกมา ลุกมาเร็ว มาเร็ว
ใส่ปัจจัยก่อนพี่ดาว สาธุ จันเจ้า
เจ้า
อุ้ย
ลุกขึ้น
โอ้ย นี่ซ้ำพี่ดาวเลย นี่ซ้ำพี่ดาวเลยนี่ ยามงอแงปุ๊บกัน
ปัจจัยกันลูก
เออ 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 ปะ ปะ ปะ
สา
เออ เอานั่งลงรับพรบัดนี้ เอานอนก็นอน เอานอนรับพร เอา
ไป เอา อาหยาดน้ำ เอา
ให้ดาวกับเต้าอยู่มีแฮงเด้อ
ครับ FC นำวันเกิด FC ครับ ครับ
เกิด FC เด้อ
ครับ
อายุมั่นขวัญยืน บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย ให้ร่ำรวยร่ำรวย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติอิจฉิตัง
เอา
ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ
นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ พี่ดาวกราบลูกกราบ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ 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 พี่ปื้ม พี่ปื้มระวังผายข้าง พี่ปื้ม พี่ปื้ม
เอาถ่ายรูปไว้ด้วยเถอะ โอ้ย
ยังเนี่ย ยังเนี่ย ฮะ
เอ้า
นอนรับพรเนาะ อาจารย์บอกว่านั่งรับพรมันบ่เท่
นะครับ
ไปทางใดนะหมอ
ยังบ่ได้ไปทางไหนครับอาจารย์ มีอยู่เดือนกรกฎาคมครับ
ทางวัดจะมีงานบวช 6 กรกฎาคม
โอ้ พอดีติดงานหมดครับ 6 กรกฎาคม มาเลย มาเลย
ติดงานหมด
ครับ เดี๋ยวติดงานครับ
ขัดใจเห็นหน้า จะได้เห็นหน้า ประมาณจะได้
เฮารับงานวันที่
ต้องอีฮอดเนี่ย
12 อีฮอดเฮ็ดหยังเนี่ย
บ่ สิสู่ขวัญ สู่แฟนนี่คือ
โอ้ อาจารย์
อยู่ทางอาจารย์เนี่ยได้
โอ้ รับพัดยศแล้ว
ครูแล้ว
โอ้ย บ่แห่ได้บ่ ให้ดาวไปแห่ได้เพียง
สู่ขวัญซื่อๆ ซื่อ
เอาบ่ลุกเหรอ บ่ลุกเหรอ หนูนอนเหรอ
ลุกมา ลุกมาเร็ว
วันที่เท่าไหร่เกาะ
ที่ 22 สิฮอดเนี่ย
22 สิฮอดเนี่ย ครับ ครับ
ถวายพระยศเขา
มาเร็ว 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 ถอย ถอย
ถอย มอบให้เนาะ
ถอยมา
ให้ไปรับเต็มๆ โอ้ มีเงินปานนั้นเนาะ
โอ้
บัดนี้เพิ่นมาลงมาหาพระ
ครับ เดี๋ยวจะได้ก็เดี๋ยวไว้มันก่อน เดี๋ยวจะค่าเดี๋ยวเอาดาวไปนำ ครับ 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 สาธุครับผมอาจารย์
เป็นพระครูแล้วบัดนี้
ครับ
จ้า
ได้รับแล้ว
เอ้า
โอเคนะคะ วันนี้เราทำบุญร่วมกับนะคะ ครอบครัวพี่สุพินนะคะ เป็นวันเกิดของลูกสาวพี่สุพินนะคะ และก็ร่วมทำบุญใส่บาตรให้กับพี่แมววันเกิดย้อนหลังนะคะ และก็โมทนาสาธุบุญกับคุณพี่เดือนชลดาด้วยนะคะ บุญกุศลที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ ก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
นะคะ การงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ นะคะ ตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ สาธุ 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 แล้วเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้า